เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Mix Brawler ไม่ใช่ Brawl Stars นั่นเองเนาะก็คือในคลิปเนี้ย ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะพี่ทำไม พี่มาเปิดตรงนี้ คือพี่จะมาทำ challenge ที่มันเป็น challenge ใหญ่มากพี่เก็บมาเป็นเดือนน่ะ นั่นก็คือการเปิดกล่องใน Brawl Stars 100 กล่องนั่นเอง และจะไม่มีการตัดให้เร็วขึ้น ไม่งั้นมันจะไม่ลุ้นนะครับ ก็100กล่องที่พี่เก็บมานั้น เก็บมาเป็นเดือนน่ะ โอเคนะครับ ก็ถ้างั้นเราก่อนจะเริ่มนะครับ พี่จะบอกว่าตัวละครที่พี่อยากได้มีตัวอะไรมั่ง ถ้าพี่ได้ครบนะ พี่บอกเลย challenge complete นั่นก็ตัวละครที่พี่อยากได้นะครับ คือตอนเนี้ยพี่ไม่มีเลยใช่ไหม พี่อยากได้สไปค์เม็ก แล้วก็บัส ลอล่าช่างมัน ถึงพี่อยากได้ แต่ว่ามันเป็นอันดับแบบรองๆอะ ตัวละครที่พี่อยากได้หลักๆนะ คือเม็กกับสไปค์ แล้วก็บัส3ตัว ถ้าพี่ได้นะ challenge complete โอเคครับ อ่ะ ทุกคนครับ ปกติทุกคนดูของชาวต่างชาติเขาจะเปิดจากกล่องเล็กไปกล่องใหญ่ใช่ไหม พวกกล่องรอไปกล่องใหญ่เงี้ย แต่รอบนี้นะครับ พี่จะเปิดเรียงไปเลยครับ มาเปิดกล่องกันเลย ลง ลง แล้วก็ลงอีกเช่นเคย เอ้ย ไม่มีดวงเลยเหรอ ทำจริงเหอะ วันนี้พี่ไม่มีดวงเลยเหรอ ทุกคนครับ เดี๋ยวพี่จะบอกก่อนนะคะว่าพี่นั้นจะไม่เปิดกล่องใหญ่นะครับ พี่จะเปิดแต่กล่องบอ ให้หมดก่อนเนาะ แล้วก็กล่องใหญ่ให้หมดก่อน ยกเว้นกล่องใหญ่ข้างหลังนะครับ แล้วคือโอกาสที่จะได้ Legendary มันน้อย แล้ว อุปกรณ์เสริมพี่ยังไม่ได้เลย นะครับ เปิด เฮ้ ทำไมดวงน้อยแบบเนี้ย เฮ้ย อุปกรณ์เสริมก็ไม่ได้เลยเหรอ ทำจริง ทำจริงเหอะ ดวงกุด เขาเรียกว่าไม่มีดวงมากกว่า โอ้ ทำไมอ่ะ เฮ้ย พี่ทุกคนครับ พี่ว่ากล่องใหญ่กล่องเนี้ยมันได้ โอเคโล่ง ไป พอละ จบคลิป เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไป ต่อเถอะต่อ โอเคครับ โอ้ my god ทุกกล่อง มีแต่คำว่าโล่ง เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ อย่าบอกนะว่าเราต้องไปเปิดที่กล่องยักษ์ ว่านะ มันไม่น่าเป็นไปได้นะ ทุกคนครับพี่จะบอกก่อนนะว่าถ้าพี่ได้ ของกรอมอ่ะพี่จะมาอัพแล้วก็ของจีนนี่นะครับพี่จะมาอัพต่อครับต่อ นี่เปิดไปแล้วประมาณแบบ1/4แล้วนะยังไม่ได้เลยอ่ะ อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่โอเค โล่งไหนฮะโล่งจริง ได้โปรดเถอะเอาอะไรมาให้ก็ได้นะได้โปรด please ได้โปรด เอาอะไรมาให้ก็ได้ อุปกรณ์เสริมก็ไม่ได้มันจะดวงแย่อะไรขนาดนั้น โอเคพี่จะเปิดแต่กล่องวอก่อนละไม่ไหวละ มันน่าจะเสริมให้ดวงมันดีขึ้นนะ เปิดแต่กล่องบลอโอเคครับกล่องบลอหมดแล้วมากล่องใหญ่ครับกล่องใหญ่ กล่องใหญ่อีกครับเดี๋ยวพี่จะเหลือกล่องใหญ่ไว้กล่องนึงนะครับจะได้ครบ50กล่องข้างหลังพอดีอ่ะละครบละมา เอาละนะครับทุกคนถึงเวลาพิธี กล่องใหญ่ มีเอ้ยไม่กล่องใหญ่กล่องยักษ์นะครับ โห5โล่งอ่ะทำไม โล่งอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะ โล่งอีกแล้วอ่ะ What ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ทำไม เราต้องเอาตัวที่มีดวงมาครับพี่ว่านะตัวที่มีดวงที่สุดนะครับ พี่เชื่อครับพี่เชื่อ แป๊บนึงนะ เอ็ดการ์ครับเอ็ดการ์จะมีดวงมากที่สุด มากล่องใหญ่ไอ้กล่องใหญ่ <gasps> ทุกคนเห็นไหม7 อัน มาดวงมาแล้วอ่ะมาครับมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไร แกดเจ็ต อุปกรณ์เสริม
Look at the eyes, Chico. They never.
OMG แต่พี่ยังดีใจไม่มากนะเพราะพี่ได้ลอล่า เดี๋ยวนะทุกคนเห็นอะไรไหม นี่คือลอล่าและพี่ได้มาแล้ว
Double trouble.
โอ้ my god รู้สึกปลื้มปิติ ยินดีเหลือเกิน อ่ะมาครับคืออันนี้เป็นตัวที่พี่อยากได้เป็นตัวรองๆใช่ไหมตัวหลักไม่ได้วัด คือตอนนี้ทุกคนพี่เหลือแค่บัสที่เป็นตัวละคร chromatic ที่พี่ยังไม่ได้ถ้าพี่ได้บัสก่อน legendary สักตัวนะดวงแบบโอ้โหโคตรย่ำแย่ครับบอกเลย มา เปิดกล่องยักษ์ครับ5 อันโอเคไม่เป็นไรหรอกดวงมันน่าจะลดแหละ อะไรอะ6อันโอเคโอเคโอเค อุปกรณ์เสริมว่าละเฮ้ยแต่อันนี้ดีนะพี่อยากได้เหมือนกัน โอเค ต่อครับต่อ6อันอีกแล้ว ดวงมาว่ะ ดวงตะหลังมาว่ะ โอเคครับก็มาเปิด เฮ้ยก็ไม่แย่นะ แต่อยากได้อีกอันมากกว่า เป็นอุปกรณ์เสริมไฟเพลินนะ มาครับกล่องยักษ์ กล่องเกือบสุดท้ายไม่ได้นะครับ เอาละนะครับทุกคนกล่องยักษ์กล่องสุดท้ายจะได้อะไรหรือไม่6อันเอ้ยได้ มาครับ ให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์ไว้เลยนะครับว่าเมก นะคอมเมนต์ไว้เลยว่าเมก แล้วเดี๋ยวรอบหน้าพี่จะ แบบ ช่างเถอะ มาถ้าอยากให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าเมกนะครับให้พี่ๆได้เมก โอ้ มา
Splash!
ทำไมอ่ะ เฮ้ย Oh my god Oh my god Oh my god ทุกคนครับ คือตอนเนี้ยแป๊บนึงนะ ว้าวว้าว2ตัวใหม่ว้าว และทุกคนนะครับพี่จะบอกไว้ให้นะ เหลือแต่ Legendary ที่พี่ไม่ได้ใช่ดวงแย่มาก คือตอนเนี้ย Legendary มีโอกาสออกเท่ากันทุกตัวซึ่งมันยากมาก แล้วอุปกรณ์เสริมพี่เพิ่งได้แค่3ชิ้นเองอะ ยังเหลืออุปกรณ์เสริมอีกเพียบอะเป็น10อะครับ เอาล่ะ แป๊บนึงนะเปิดอันเนี้ยคือฤดูกาลที่9ของลอร่าใช่ไหมอ่ะเอาลอร่ามา ตอนนี้นะครับเราเหลือครึ่งหนึ่งของ100กล่องคือ50กล่องและ50กล่องเนี่ยเป็นกล่องใหญ่หมดเลยเอาละ มาครับเปิดประเดิมก่อนโล่งครับบอกแล้ว กล่องใหญ่มันก็ประมาณนี้แหละนะ เปิดครับเปิดเปิดเปิดรัวๆเลย ถ้าได้ของดีนะครับมันจะเยี่ยมมากแบบ เอานะเสียงมันดังไปเปล่า อันนี้คือพี่ปรับเสียงเบานะเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนไม่ได้ยินเสียงพี่เนอะ คือแบบตอนพี่ตะโกนอ่ะมันจะนะก็ ดังหน่อยนะครับ ไม่หน่อยหรอกเยอะ เดี๋ยวได้บัส คืออันนี้พี่ต้องมาอัพนะคะเพราะว่าพี่อยากให้ทุกตัวเลเวล7เนาะอาจีน จีนี่ โอเค ถ้าทุกตัวเลเวล7เราจะได้ของเสริมด้วยนะ อุปกรณ์เสริมนั่นแหละ เอาละก็เปิดไปเรื่อยๆครับ พี่ว่านะโอกาสได้พวกอุปกรณ์เสริมมัน แป๊บนึงนะ พี่คาใจมานานละ คือ ทุกคนครับพี่อยากให้ทุกคนดูนะครับว่ากล่องใหญ่เนี่ย แป๊บนึงนะมันดูตรงไหนนะอ๋อนี่คือตอนเนี้ยเราอ่ะมีโอกาสได้รับ Brawler Legendary อ่ะ 0.0 0.0 อ่ะ 0.0662% ซึ่งมันเป็นโอกาสที่แบบ น้อยอ่ะน้อยแบบเวอร์ๆอ่ะ ส่วนอุปกรณ์เสริมมันมีโอกาสเป็น 2% เลยนะ 2% ส่วนค่าพลังกเหรียญไม่ต้องดูครับมันการันตีได้อยู่แล้ว คือแบบ วัดดวงครับวัดดวงดวงล้วนๆเลย มาฮะต่อครับ นี่เป็นครั้งแรกที่พี่มาเปิดเยอะขนาดนี้ ได้50 อันเลยเหรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอไปอัพ ตัวละครของพี่กัน
Roll out the red carpet.
เฮ้ยคือแบบ เพื่อนพี่อย่างพี่คุโรมะพี่โฟเงี้ยต้องดีใจแน่ๆเลยคือพี่ได้แบบตัวละครที่มันไม่น่าได้อะ มาครับต่อโอ้ my god มันบ้าไปแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะทำไม มันผ่านไปแค่10 นาทีเองอะเพราะว่าพี่นึกว่ามันจะนานนะแต่ไม่นานเลย โอเค โอ้ my god ไม่น่าเชื่อ เปิดครับเปิดต่อเปิดต่อ โอเคครับตอนนี้เราเหลือแค่25 กล่องคือเราเปิดไป3/4แล้วและตัวละครที่พี่อยากได้นะครับ1ตัวนั่นก็คือบัสส่วนอีก1ตัวนะครับที่พี่อยากได้ลองลงมานะครับลองแบบอันดับ4นะคือลอร่า บัสอะอันดับ3นะครับอันดับ1คือเม็กอันดับ2คือสไปซ์มาดูกันพี่จะได้ไหม คือตอนเนี้ยกล่องยักษ์อะช่วงนี้ดวงมันไม่ค่อยมีครับกับกล่องยักษ์นะแต่ เอ้ยไม่ใช่กล่องยักษ์กล่องใหญ่ คือถ้ากล่องยักษ์อะ ดวงก็พอมีแหละแต่ว่ากล่องใหญ่ไม่ค่อยมีเลยอะ นั่นนะ มันมีตัวอะไรน้อยกว่าเลเวลอันนี้ว่า ขอเช็คก่อนนะขอเช็คก่อน จะได้อัพไปเลยเนาะเผื่อได้ของโอเคไม่น่ามีละไป ต่อครับ20กล่องสุดท้ายนะครับ บาร์16อัน เอาละเปิดครับเปิด เฮ้ยมันไม่ได้เลยเหรอเอาจริงดิได้โปรดเถอะ เฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันเหมือนลงมาช้าทุกคนนั่นแหละมันช้า เครื่องพี่มันแค่แหลก เอาล่ะครับต่อครับต่อ เฮ้ยเดี๋ยวนะไหมไม่หรอก โอเค คือเงินพี่จะไหลมาเทมาอย่างแน่นอนเฮ้ย โอ้ตกใจหมดโอ้โห เห็นแสงปุ๊บแล้วเผิมนิ้ว <laughs> อุปกรณ์เสริม พลั่วคงทนโอเคก็ได้ครับก็ได้ มอติส เองทำเราตกใจ โอเคครับเปิดต่อเลยครับ คือตอนเนี้ย เหลือกล่องอีกเพียงน้อยนิดบ้างนะเผลอกดโดนนะครับโอเคมา ก็ โอ้ไม่ โอเค อุปกรณ์เสริมหินเรียกวิญญาณนะครับก็ดีนะของทาร่ามันพี่ได้ใช้นะครับ โอเคครับต่อครับ เฮ้ยมันติดเกาะมันติดต่อกันเลยเหรอ โอ้ my god เนี่ยสิ่งที่พี่อยากได้นะครับคือเครื่องเล็งอัตโนมัติของไพเพิล เฮ้ย5กล่องสุดท้ายแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว อย่าบอกนะว่า มันจะต้องไปลุ้นกล่องสุดท้าย ใช่เอาละ2กล่องสุดท้ายกล่องรองสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไร โอ้ไม่ได้ละ มาทุกคนมาลุ้นกล่องสุดท้ายกันกล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องที่ ดีที่สุดใช่ไหม โอ้ โอ้ไม่ได้โอ้ โอเคครับก็อย่างน้อยนะครับพี่ก็ได้ตัวละครที่พี่อยากได้มานะครับ2ตัวแต่ว่า คือแบบ ID นี้พี่จะไม่ได้ Legendary เลยเหรอถามจริง ก็ทุกคนครับให้ทุกคนนะครับ ช่วยลุ้นด้วยนะเพราะรอบหน้าพี่ก็จะทำอีกนะแต่เป็นพวกกล่องใหญ่100กล่องประมาณนั้นอะ ไม่ก็กล่องยักษ์10กล่องแต่ว่ากล่องยักษ์คงไม่นะเพราะมันนานมาก พี่จะเปิดแต่กล่องใหญ่นะครับโอเคครับถ้างั้นทุกคนคะพี่ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้างั้นก็ ขอให้ทุกคนโชคดีกับปีใหม่นี้ด้วยนะครับก็สวัสดีครับ